เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ้าจ๋านะคะ วันนี้เจอกับน้องจ้าจ๋ากับช่อง J CAR D นะคะ เอารถมือ 2 คัดเกรดนะคะ มาให้ผู้ชมนะคะ ได้ชมกันนะคะ กับรถ Fortunner 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้น้องจ้าจ๋าได้มาในปี 2018 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 70,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม ไมล์ไม่กรอนะคะ รถคันนี้นะคะ มาจากที่ไหนนะคะ หลายคนตามหาถามหานะคะ มาจากรถหน่วยงานนะคะ สภาพดีสภาพเดิมนะคะ warranty ไมล์ไม่กรอแน่นอน ราคาอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมอยากได้นะคะ รีบกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีที่นิยมนะคะ หลายคนชื่นชอบในตัวสีขาวนะคะ ก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ กับราคาที่บอกตรงเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ กับรถไมล์แค่ 70,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าทำไมไมล์วิ่งน้อย ถ้าลูกค้าไม่เชื่อนะคะ หรือลูกค้ากังวลนะคะ เอาสำเนากับน้องจ๋าไปเช็คประวัติได้เลยนะ มาดูในส่วนของความสวยความเดิมนะคะ ตัวรายละเอียดตัวรถนะคะ ด้วยความเป็นรถเกรด A สังเกตจากโคมไฟด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่ช้ำโคมไฟกริบๆนะคะ กระจังหน้าโครเมียมยังเงาวับอยู่เลยนะคะ FC นะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ คัดเกรดให้ทุกคันนะคะ และเป็นอาณาจักรขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี และเป็นยอดขายอันดับต้นๆนะคะ เรื่องคุณภาพรถนะคะ ลูกค้า ตัดความกังวลได้เลยนะคะ ได้รถดี warranty แน่นอน ส่วนความสวยความเดิมที่ความคุ้มค่าลูกค้าจะได้ไปนะคะ ดูจากตัวแกบด้านข้างของตัวรถนะคะ เนียนๆนะคะ ตัวล้อก็เหมือนกันนะคะ ตัวล้อเนี่ยเป็นสี two-tone ซึ่งเป็นล้อ standard นะคะ ยังไม่มีรอยเบียดรอยขูดนะ ดอกยางได้ยางปี 2023 ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปแล้วต้องไปเปลี่ยนเลยไม่ต้องนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ด้วยความสวยๆเนาะเนี่ยดอกยางยังลึกๆอยู่เลยค่ะ ลูกค้า กระบอกโช้คหรือเบ้าโช้คนะคะ ตัวสีแต้มมาร์กรอยกิ๊บล็อก ไม่มีรอยเก็บงาน ไม่มีรอยช้ำหรือว่าไม่มีรอยแก้ไข นะคะ ส่วนกระจกก็เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าด้วยความเดิมนะคะ กระจกก็ไม่มีรอยแตกเนาะ ไฟเลี้ยว LED ฟิล์มเนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมหรือว่าหน่วยงานเดิมติดให้แล้วเป็นฟิล์มขนาด 60 รอบคัน แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างบันไดทางขึ้นสภาพสวยๆค่ะ FC นะคะ ความว่ารถเกรด A คืออะไรนะคะ รถเกรด A คือเป็นรถโครงสร้างเดิม body เดิมล้วนๆทั้งคัน ทั้งภายนอกภายในรถจะไม่มีการตกแต่งเสริมเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คือรถเกรด A นะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้ามาดูตัวจริงได้นะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ ตรงนี้เป็นแกบด้านข้างด้านหลังนะคะ รอยเชื่อมต่อนะคะ ซุ้มสีดำนะคะ แล้วแคทซีนะคะ เดิมทั้งเส้นนะคะ ตัวยางเนี่ยนะคะ4เส้นก็เป็นยางปี 2023 สังเกตได้เลยว่าแม็กทั้ง4ล้อก็ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ลูกค้า โดดเด่นมากนะคะ สวยๆรถ Fortuner นะคะขับแล้วดูมีพลังแน่นอน สปอยเลอร์สภาพเดิมนะคะ กระจกไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็มีกล้องถอย แต่ตัว standard ของโรงงานเนี่ยของ Fortuner เขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไรเรามีกล้องถอยนะ ขับง่ายสะดวกสบายนะคะ ไฟทับทิมมีให้รายละเอียดตัวรถนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขหรือตำหนินะคะ ตรงนี้ลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาเห็นแล้วนะคะ หรืออยากมาจับจองเอาไว้ใช้ในครอบครัว แล้วเอาใช้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องค่า maintenance จุกจิกกวนใจหรือว่าในส่วนตัวของเรื่องซ่อมนะคะ ใช้ทนๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะตัวล้ออะไหล่เนี่ยก็ติดมากับตัวรถเลยนะคะ เพลากลางแหนบถ้อยเสีย ไม่มีการแก้ไขนะ อันนี้คือของเดิมหมดเลยนะคะ FC นะคะ สภาพเดิมๆสีสวยนะคะ แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็เป็น ฝาท้ายไฟฟ้านะ เรากดค้างไว้ 3 วินาทีนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันเลย ความเดิมนะคะอันดับแรกจ๊ะจ๋าจะให้ดูในฝาท้ายนะคะ ลูกค้ากังวล ฝาท้ายไม่มีรอยแกะของตัวน็อตถอดนะ ถ้าตัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถลอกแสดงว่าฝาท้ายนี่เดิมแท้นะคะ ฝาท้ายไม่มีการแก้ไขไม่มีการชนแน่นอน รอยเม็ดอาร์คกระบอกโช้คเดิมหมดค่ะนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะ FC นะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ นี่สภาพเดิมๆตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ ไม่มีรอยแก้ไขให้ลูกค้ากังวลนะคะ เพราะว่ารถที่เพชรยนต์เขาคัดเกรดเนี่ยนะคะ ก็คือสภาพรถต้องเดิมพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็พรมนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นตัว standard เนี่ยเขาจะไม่มีให้ ได้พรมให้ด้วยนะคะ พรมกระดุมรอบคันเลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาใส่มาให้ เราก็เอาไปใช้งานต่อเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างพวกถุงเครื่องมือแม่แรงนี่อยู่ครบนะคะ ถ้าไปซื้อรถที่ไหนนะคะ ถ้าไม่ได้ถุงเครื่องมือแม่แรงแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะคะ เป็นรถ ขนาด XL นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆราคาเกือบล้านเนี่ยนะคะ ลูกค้าต้องดูคุณภาพ ดูความน่าเชื่อถือของบริษัทเป็นหลักนะ ว่าเราจะคัดรถแบบไหนให้ลูกค้านะ ส่วนเบาะนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ พับแขวนได้ปกติเลย หรือว่าจะ กางนะคะสำหรับคนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะ เหมาะจริงๆนะคะ เพราะเราเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ไปไหนมาไหนไปเดินทางไปทั้งครอบครัว หรือว่าเราชอบเดินทางไกลนะ ตอบโจทย์ค่ะนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ3ตำแหน่งนะคะ ก็มีให้เลยนะคะ อันนี้คือน้อยจ๋าแพนกล้องจากด้านหลังนะคะ ลูกค้าดูความเดิม เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ รถที่เพชรยนต์ก็คือลูกค้าเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติม กระบอกโช้คไฟฟ้านะคะ ใช้งานปกติไม่มีชำรุดนะ สภาพเดิมๆสวยๆไฟท้ายก็เป็น LED นะคะ ลาย guiding นะคะแบบวิ่งนั่นเอง คือตัวรถที่จ๋าดูแล้วนะคะ สภาพภายนอกนะคะ สวยนะคะ FC สวยนะคะ อันนี้คือกล้องสดนะที่น้อยจ๋ารีวิวนี่กล้องสดนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะ รายได้เท่าไหร่ซื้อได้นะคะ ก็รายได้อยู่ที่ 30,000นะคะ เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ และที่สำคัญนะคะแคสซีนะเดิมๆตัวแคสซีเลขตัวถังนะคะ ตัวล้ออะไหล่ไม่ใช่ล้ออะไหล่ล้อแม็กเนี่ย นะคะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงเลย สวยนะคะ สวยจ๊ะจ๋าได้ตรวจสอบเช็คนะคะ แล้วก็ test ขับแล้วเรามาจอดให้ลูกค้าดูรีวิวดูเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูภายใน สภาพภายในโครงสร้างเดิมสวยนะคะ สภาพรถเกรด A คือสภาพรถไม่ช้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยแผงประตูลูกค้าดูชัดๆเลย น่าใช้งานนะคะ น่าใช้งานจริงๆ กระจกออโต้4บานก็ไม่มีชำรุดนะคะ ปุ่มพับกระจกใช้งานได้ปกตินะคะ คานเสา A นี่สำคัญนะคะ ต้องดูนะ คานเสา A ตัวน็อตเดิม ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงหรือตัดต่อพ่นสีโป๊สีไม่มีนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม push start นะ FC นะคะ ปุ่ม push start มาพร้อมกับตัวเบาะสีน้ำตาล ถ้าเป็นตัว V เนี่ยจะเป็นตัวเบาะสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าสังเกตตัวเบาะได้เลยนะ เบาะก็ไม่ช้ำนะคะ FC เป็นเบาะเดิมของแท้ของเดิมจากโรงงาน ส่วนตัวเบาะนี้นะคะ เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้ 6 ทิศทาง แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัย multifunction สภาพไม่ช้ำนะ เหยียบเบรกสตาร์ทนะคะ เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะคะ เครื่องยนต์นิ่งเพราะว่าไมล์น้อยไมล์70,000นะคะ FC เอาไปใช้งานต่อนะคะ รับรองว่าคุ้มกับราคาแค่ 939,000 บาท แล้วมีคันเดียวด้วยนะคะ ปี 18 ราคานี้นะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอเนนะคะแอร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ 2 ดอกเลยนะคะ แล้วก็ที่เก็บของสัมภาระไม่ชำรุดนะ FC นี่ใช้งานได้ปกติ คอนโซลเกียร์ก็ใหม่ๆอยู่เลย นะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ด้วยความหมายความสวย แล้วก็ปุ่ม Eco Mode Power Mode พร้อมโหมดกันลื่นไถลนะ ตัวเบาะเนี่ยนะคะ ลูกค้าถ้ามาเห็นตัวจริงนะคะ คือลูกค้าบอกเลยว่าถ้ามาเห็นรถตัวจริงเนี่ย สภาพรถ สอดคล้องกับเลขไมล์นะคะ สอดคล้องกับเลขไมล์นะคะ ไม่ใช่ว่าไมล์70,000สภาพรถข้างในจะช้ำจะแบบยับยุยี่เลย ไม่ใช่นะคะ ภายในนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลัง ที่ลูกค้าเห็น สภาพสอดคล้องกับเลขไมล์70,000นะ นี่ แผงประตูสวยสดใหม่ เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะคะ หรือบางคนก็บอกว่าคันนี้จบเลยนะคะ เป็นคันนี้คือพอเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะคะ คันนี้ตอบโจทย์นะคะเนี่ยตัวเบาะก็ไม่ช้ำนะ ที่พักแขนนะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ตรงนี้นะคะ เพิ่มความ luxury ไปอีกนะ ใช้งานง่ายค่ะนะคะ ตัว Headroom ก็สะอาดค่ะ สะอาดใหม่กริบนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ แนะนำมาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะคะ ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าพา test ขับนะ ถ้าใครกังวลนะคะ ซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะ ต้องเลือกรถที่ดีมีคุณภาพและเขาคัดเกรดบริษัทมี warranty ให้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าไปใช้ต่อเลยนะคะ เอารถดีๆเดิมๆไปใช้นะคะ เครื่อง 2.4 ตัว V ตัวนี้เป็นขับ 2 นะคะ FC เสียงปิดประตูนะคะ ลูกค้า เสียงปิดประตูนี่แน่นหนึบมาก เสียงปิดประตูไม่ตกไมล์70,000เนี่ยสภาพมันสอดคล้องกับตัวเลขไมล์จริงๆนะคะ ไมล์70,000น่าสนใจมากๆนะคะ ฟรีดาวน์ได้แล้วออกได้ทุกอาชีพนะคะ และตัว body รถสีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ากลับสีเล่มมีทุกคันนะคะ warranty ฟรีดาวน์ได้นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมเครื่องยนต์นะคะ ถ้าลูกค้า ได้ดูแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าเห็นแล้วมีแผนที่จะซื้อรถมือสองพอดีนะ เห็นคันนี้จ๊ะจ๋าคิดว่าถูกใจแน่นอนนะคะ ทะเบียน 5095 ทะเบียนนี้ลูกค้าได้ไปเลยนะคะ ส่วนใครที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ สามารถนะคะ จองล็อกรถนะคะ ให้น้องจ๋า ทำเรื่องฝากเซ็นได้นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันเลยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ไมล์70,000เครื่องยนต์นี่นิ่งมากนะคะ FC กริบมาก นะคะ แน่นมากเครื่องยนต์ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เครื่องยนต์สอดคล้องกับเลขไมล์นะ FC นะคะ มาดูเลยนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลง ไม่มีการยกเครื่องใหม่ และที่สำคัญเลยให้ดูไม่ให้ดูไม่ได้ก็คือตัวคานฝากระโปรงนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงไม่ถอดไม่แกะนะคะ ตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าตัวแผ่นเพจอยู่จุดเดิมน็อต แก้มซ้ายแก้มขวาน็อต โคมด้านหน้าก็ไม่มีแกะมีถอดนะคะ ตัวคานก็เดิมทั้งเส้นนะคะ รอยสีแต้มมาร์กไม่มีรอยรูนะคะ ไม่มีผิดรูปนะสำคัญจุดนี้สำคัญเลยนะคะ คานต้องเดิม รูสี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมคมชัด วงกลมก็วงกลมคมชัดนะคะ รอยเม็ดอาร์คคมชัดค่ะนะคะ น็อตยึดโคมไฟไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยประแจ ABS มีแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ใหม่ สอดคล้องกับเลขไมล์70,000นะ FC เอาไปใช้งานต่อยาวๆ ลืมๆได้เลยนะคะ ค่า maintenance หรือว่าปัญหาจุกจิกกวนใจก็ไม่ได้มีกังวลนะคะพวกตัว Toyota Fortunner เนี่ยเอาตรงเลยว่าเหมาะกับเป็นรถครอบครัวที่จะไปใช้ในครอบครัวจริงๆนะคะ คือบางคนก็มองหารถที่สภาพดีนะคะ มองมือสองได้คุณภาพและไมล์น้อย คันนี้ตอบโจทย์นะคะ ก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็ได้แอร์แบ็กด้วย7ใบเนาะดิส4ล้อ นะคะ เป็นมี ABS มี Airbag นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ หรือการนะคะควบคุมนะคะโหมดความปลอดภัยต่างๆนะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ใช้งานเหมาะเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ จริง ๆ หรือเปล่าประหยัดน้ำมันนะคะจ้าจ๋าการันตีและ confirm ได้จากคนใช้จริงมารีวิวให้ดูเองนะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าเอามาเสริมให้ FC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามานะคะ กับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ 063-423-5361 ถ้าอยากมาดูรถนะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ปักหมุด Google Map มาเลยนะคะ หรือ search คำว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะ น้องจ้าจ๋ามีตัวตนจริงนะคะ ประสบการณ์จัดไฟแนนซ์นะคะ มากกว่าพันกว่าเคส และขายรถมา 4 ปี เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าเชื่อมั่นและ warranty ได้เลยนะคะ น้องจ้าจ๋า ช่วยลูกค้าทุกคัน ดันทุกเคส และที่สำคัญนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะสำหรับวันนี้น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ใครอยากได้รถ Fortunner ไมล์70,000นะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าเอามาให้แล้วนะคะ คันนี้เป็น 2.4 ตัว V ขับเคลื่อน 2 ล้อ เป็นปี 2018 ไมล์70,000 ราคาเพียง 939,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 18,000 บาท ออกได้ทุกอาชีพนะคะ และที่สำคัญเป็นรถเกรด A นะคะ warranty รถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ สีเดิมไม่มีกลับสี ไม่มีกอไม้ไม่มีเปลี่ยนเล่ม สภาพภายในสอดคล้องกับเลขไมล์70,000นะคะ เพราะว่าภายในไม่ช้ำ พวงมาลัยเดิมนะคะ คอนโซลด้านหน้าใหม่กริบแอร์เย็นฉ่ำนะคะน็อตคานเสา A เสา B ไม่มีขยับค่ะ ถ้าใครตามหานะคะ อยากได้รถคุกกี้รันนะคะ ขับแล้วดูแพงขับแล้วดูมีพลังต้อง Fortunner นะคะ ประหยัดน้ำมันเป็นที่ 1 ทนถึกบึกบึนนะคะ เหมาะกับคนรักครอบครัวเดินทางไกล 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ ได้สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ เบอร์จ้าจ๋าให้ไว้ด้านล่าง บอกเลยว่ารถน่าใช้งานจริงๆนะคะ สวยสภาพเดิมเกรด A แล้วเป็นรถใช้มือเดียวคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ ตรวจสอบสภาพเรียบร้อยโครงสร้างเดิม 274 รายการเราเช็คให้หมดแล้วสนใจ ติดต่อเข้ามาหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ค่ะ